ถูกปิดไว้ ห้าสิบเก้า ปี มาปลดล็อกชีวิตปัดอุปสรรคขอขมากรรมในกุฏิเก่าของหลวงปู่ยิ้ม ภายในเต็มไปด้วยของล้ำค่าและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มากมาย ที่วัดบัวหวั่นอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งปัจจุบันที่นี่นะคะ ถูกบูรณะให้เป็นหอสวดมนต์ที่สวยงามมาก มาแก้ชีวิตที่ติดขัดให้รุ่งโรจน์ราบรื่น ด้วยการขอขมากรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมไปด้วยพลังบุญคุณธรรมที่หลวงปู่ยิ้มท่านได้บำเพ็ญไว้ และได้ทำต่อหน้าพระสมัยรัตนะที่มีอายุนับร้อยปีถึง สาม องค์ คือพระพุทธปัญญายาณเป็นองค์ประธาน หลวงพ่อเกศทันใจ และก็พระมาลัย และด้านหน้านะคะยังจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ข่าวดีแจ้งบุญด่วน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ มาตั้งผังรวยขอทรัพย์ใหญ่ทำบุญถวายทองก้อนใหญ่ เพื่อหล่อองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธชินราชมหามงคลชัยบดี ผู้สร้างจะมีแต่คำว่าชนะคำว่าสำเร็จ ใครมาร่วมงานก็จะได้รับของที่ระลึกไปด้วยนะคะ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่วัดบัวหวั่นจังหวัดนครปฐมมาหล่อพระใหญ่กันเยอะๆนะคะ